ค่ะวันนี้เรามาพูดถึงบริการหลังการขายนะคะหรือ After service นะคะค่ะเรา กับอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาในประเด็นตรงนี้ดูนะคะเราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งแล้วนะคะเราควรจะดูละเอียดนะคะว่าโครงการมีคุณภาพไหมในส่วนที่เป็นมีการดูแลในส่วนที่เป็นหลังการขายให้เราหรือเปล่านะคะค่ะหลักข้อง่ายๆนะคะก็วันนี้เราจะมายกประเด็นให้ดูทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันนะคะก็คืออ่า บริการหลังการขายด้านการลงทุนนะคะนอกจากเราจะซื้อบ้านไว้อยู่อาศัยแล้วนะคะเราสามารถที่จะซื้อบ้านเอาไว้เพื่อการลงทุนได้นะคะเพราะว่าการลงทุนนี้มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็ ดีกว่าอย่างตลาดหุ้นด้วยซ้ำไปนะคะตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากก็คือการบริการการซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่านะคะหรือเพื่อขายต่อนะคะถ้าโครงการมีการรองรับตรงนี้นะคะให้การันตีผู้เช่าให้เรานะคะกรณีที่เราอยากจะ ซื้อเพื่อการลงทุนนะคะค่ะอันนี้ก็จะเหมาะมากๆค่ะข้อที่สองค่ะคือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะก็คือในตัวโครงการนั้นๆมีการจัดตั้งนิติบุคคลหรือเปล่านะคะในแวด ของการรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงมีบริการเราไหมนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งหรือเปล่าในระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดในตัวโครงการมีการดูแลมากน้อยแค่ไหนนะคะค่ะต่อไปเรามาพูดถึงข้อที่สามค่ะก็คืออการดูแล service หลังการขายการซ่อมบำรุงค่ะการซ่อมบำรุงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเราซื้อบ้านแล้วนะคะถ้าเจ้าของโครงการต่างๆนะคะทอดทิ้งหลังการขายไม่มาดูดำดูดีเราเลยอันนี้คือจะ เป็นความลำบากใจของผู้บริโภคเองมากๆเลยนะคะเมื่อซื้อแล้วเราจะต้องควักเงินเพื่อที่จะหาช่างเพื่อจะมาซ่อมบำรุงในบ้านของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูสอบถามให้ดีนะคะว่าเขามีตัวนี้ service กับเราไหมเพราะว่าผลประโยชน์จะตกเป็นของเรานะคะหลังจากที่เราเข้าอยู่อาศัยแล้วนะคะค่ะแล้วก็มีข้อที่สี่ค่ะเป็นการบริหารการสร้างชุมชนน่าอยู่หรือเปล่านะคะในตัวชุมชนที่เราเข้าไปอยู่นั้นแล้วมีการจัดกิจกรรมให้ชุมชนของเราอบอุ่นมีการสร้างกิจกรรมอย่างฟิตเนสให้เราไหมนะคะหรือว่ามีกิจกรรมมีห้องสมุดหรือมีพื้นที่สวนให้เราได้สันทนาการในหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆเหมือนกันนะคะค่ะอันนี้จะเป็นสี่หัวข้อหลักที่วันนี้เราจะมาฝากทุกคนนะคะที่ได้รับฟังกันนะคะในตัวโครงการของเกล้าลฏาเราเองนะคะก็มีบริการสี่หัวข้อดังต่อไปนี้ด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะคะค่ะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ Facebook เกล้าลฏาและช่องทาง Channel เกล้าลฏาของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ